สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รหัสนักศึกษา 5310063101 ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Solidwork เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นแล้วก็เปิดโปรแกรม Solidwork ก่อนนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ หากเราต้องการเริ่มชิ้นงานใหม่ก็ให้เราเลือกนะครับคำสั่ง new นะครับ เป็นรูปกระดาษแบบนี้นะครับ เพื่อเริ่มชิ้นงานใหม่ หรือถ้าเกิดเราจะเปิดชิ้นงานที่มีอยู่แล้วเนี่ย ชิ้นงานเก่าที่เคยทำค้างไว้นะครับ ก็เปิด Open นะครับ อันนี้กด new ครับ ต่อมานะครับผม เมื่อเราต้องการจะสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ จะมี 3 อย่างให้เราเลือกนะครับ อย่างแรกเลยคือ Part นะครับ Part เนี่ยจะเป็นการสร้างชิ้นงาน 3 มิตินะครับ เป็นชิ้นเดียวธรรมดาเลยนะครับผม สร้างชิ้นงานธรรมดาเลย ต่อมา Assembly นะครับ Assembly นี่ จะเป็นการนำ part นะครับ จะเป็นการนำ part มาประกอบกันให้เป็นชิ้นงานใหม่นะครับ Assembly ก็จะคล้ายๆ part ตรงที่จะเป็น 3 มิตินะครับ แต่จะต่างตรงที่ว่าAssembly เนี่ยจะเป็นประกอบด้วย part หลายๆ อันประกอบกันนะครับผม ต่อมา Drawing ครับผม Drawing เนี่ยจะเป็นการเขียนแบบออกมารูปของ 2 มิตินะครับ เขียนในรูปของภาพฉายแบบนี้นะครับ ต่อสมมุติว่าเราจะต้องการทำ part นะครับ ครับผมก็จะอธิบายส่วนประกอบต่างๆนะครับผม ส่วนแรกเลยคือ toolbar นะครับ toolbar นี่ก็คือเนี่ยครับยาวๆตรงนี้ครับ toolbar คืออะไร toolbar เนี่ยเป็นส่วนที่เอาไว้เก็บฟังก์ชัน หรือเครื่องมือที่เราต้องการใช้เวลาสร้างชิ้นงานนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นการง่ายต่อเรานะครับ เราจะเอาเครื่องมือมาไว้ใน toolbar นะครับ เพื่อที่จะเอามาเพื่อที่จะไปหยิบเครื่องมือมาใช้ให้สะดวกขึ้นนะครับ ทีนี้ toolbar เนี่ยมันก็มีหลายอันนะครับ ไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียว แล้วเราจะเปิดขึ้นมาได้ไงนะครับ จะเพิ่มจะลด toolbar ขึ้นมาได้ไง นี่ครับ เข้าไปที่ Option นะครับ Option แล้วก็ Customize นะครับ Customize เสร็จแล้วก็นี่ครับ จะเห็นว่ามีฟังก์ชันให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็toolbar นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างล่าง เอ้ยข้างๆก็ได้นะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ ข้างบน นะฮะ มีข้างซ้ายก็มีนะครับ มีหลายแบบนะครับ สมมุติเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ toolbar ก็จะมี toolbar อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเปิดโปรแกรมมาแล้วไม่เจอ toolbar ก็อย่าไปตกใจนะครับ เราสามารถเรียกมันได้นะครับนี่คือไม่มี toolbar คือในกรณีที่แบบว่าเราไม่มี toolbar ให้เปิดนะเราไม่ ได้เปิด toolbar ไว้นะครับ ก็ ให้ไปเปิด toolbar นะครับ จะเปิดเอาเลยครับ จะเปิดอันนี้หรือเปิดอันอื่นก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ต่อจาก toolbar นะครับ ต่อจาก toolbar คือส่วนข้างล่างของ toolbar เนี่ยครับ มีชื่อว่า Command Manager นะครับ Command Manager นะครับจะประกอบหลักๆด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ Feature นะครับ Feature นี่คือเป็นการเขียน ชิ้นงานออกมาในชิ้นงานในรูปของ3มิตินะครับ ต่อมา Sketch ครับ Sketch นี่จะเป็นการเขียนออกแบบชิ้นงาน ในรูปของ2มิติก่อนนะครับ นี่ครับจะมีเส้นตรงวงกลมอะไรครับ เขียนออกมาเขียนรูปออกมานะครับ เสร็จแล้ว ไอใน feature เนี่ยจะมีคำสั่งหนึ่งคือ extrude เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไอ้ภาพ2มิติที่เราสร้างมาเนี่ย ให้กลายเป็น3มิติได้ นะครับ เบื้องต้นเอาแค่2อันนี้ก่อนนะครับ ต่อมาส่วนประกอบต่อมาครับ คือส่วนใหญ่ๆตรงนี้เลยครับ ใหญ่ๆนี่นะฮะ มีชื่อว่า Graphic Edge Graphic Area นะครับผม จะประกอบด้วย ที่ว่างตรงนี้ก่อนนะครับ คือสีเทาตรงนี้นะครับ ที่ว่างตรงนี้ครับ เปรียบเสมือนกระดาษครับ เอาไว้แบบวาดรูปหรือออกแบบชิ้นงานที่เราต้องการนะครับ เปรียบเสมือนกระดาษ ต่อมาครับ คือนี้ครับ แกนอ้างอิงนะครับ ก็เวลาเขียนเพื่อแกนชิ้นงาน การที่มีแกนเพื่อที่จะง่ายต่อการ เขียนชิ้นงานออกมานะครับ ส่วนต่อมานะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับ ปรับเปลี่ยนการมองของการมองชิ้นงานนะครับผม เพื่อให้ง่ายต่อการ เขียนชิ้นงานออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างชิ้นงานให้ดูนะครับ ขอไปครับ สมมติว่าผมสร้างชิ้นงานขึ้นมา สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา 2 อัน ปุ๊บ ก็จะเห็นว่านะครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาผมก็ทำเป็น3มิติ โดยการ feature แล้วก็ extrude นะครับ ก็จะเป็น3มิติออกมาอย่างนี้ โดยที่ขนาดเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นความหนาครับ จะเพิ่มจะลดได้หมดนะครับ นะฮะ สมมติว่าเราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเนี่ย แล้วก็กด ตกลง ครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าจะมองแบบไหนนะครับ เป็นชิ้นทึบ นี่นะฮะ หรือโปร่งก็ได้ นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นมุมมองนะครับ ว่าจะมองแบบไหนนะฮะ ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนนะครับ จะสังเกตว่าแกนก็หมุนตามนะครับ แล้วก็วิธีหมุนแบบนี้นะครับ หมุนชิ้นงานแบบนี้นะครับ จะใช้วิธีกดปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลางของเมาส์นะครับ ปุ่มที่มันเป็น ลูกล้อหมุนได้ครับ นะครับ ส่วนปุ่มซ้าย ปุ่มซ้ายของเมาส์เนี่ย เหมือนกับเอาไว้กดเลือก อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ปุ่มขวาก็จะเป็นการ เปิด เมนูขึ้นมาอีกอันใหม่อันหนึ่งนะครับ ครับสำหรับเบื้องต้นของวิธีการใช้โปรแกรม Solidwork ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ